Ở tụi mình nhỏ nó mang qua hàng lô, bán cá không mất chẳng tiếc tiếc đi. Ok.
ก็แม่นรถจอดอยู่หันน่ะเพิ่นเอาเหม็นมาน่ะ
Ba cái đâu mà, cái đâu.
โอ้
Cô khẩu sẽ mà heo kim.
โอ้ยเขาก็บอก
โทรบอกกันเลยดิ
เออแม่นแล้ว
เอาไปครัวเหมือนเขาเอ้าบ่ได้ให้เจ้ากิน
เออเอาข้าวครัวก็ได้เนาะ
เอาข้าวคั่วแล้วบอกบอกกินเราข้าวคั่วเลย
ตาละเก่งเตี้ยเออ
แม่แม่ก็มาผายเนี่ย
ได้กินอยู่ทุกอย่างเด้
ว่าหังเออ
ป้อมป้อมน้อยนี่น่ะ
เอออืม โอ้ ว่าจ้าได้ไหมลูกมาคอยเราหนึ่งดีอ่ะ ไม่ลงแกไม่แม่หนึ่งดีก่อนจะซักก่อน อืม เออnó chỉ cho nên đâu có số cái nhớ bay luôn phải cho cá số cái nhớ bay bắt đầu bây giờ mất lỡ rồi luôn. Ừ. เมื่อกี้เจ้าโทรหาเขาอย่าง
ไป อันเอากี้บอกให้คนอัน ดูห้าเอ้ย จัน เอาเงินเอาเอียไปซื้อซื้อ
เออ พอดีค่อยไปส่งเครื่องหัวอรุณ ออเดอร์ของน้องฝุ่นนั่นนะคันได้สี่มือนี้คันอยู่อนุสิกน่ะ ไปไปเอาอยู่อนุสิกไปส่งหลักสเก้าแล้วค่อยบ่ได้เอาโทรศัพท์ไป จะไปกูจัง
ซื้อหรือเปล่า
เดี๋ยวรอ ถ้าเต๋อซักของอาชีตอนได้ของตัวเจ้ามาดิ บ่มีใครไปซื้อเลยที่โทรหาให้ย่ากับน้องฝุ่นมาแล้วซื้อมาเนาะ
เอียไปซะ
ย่าไปต้นเอาน้ำฝุ่น ต้นเอาน้ำฝุ่นนี่หลักหกนี่แต่เราจะเตือปะตายฮู้รอสื่อแต่ชิมาฮอจิโตไล นุ่งมาเฉยเราจะเตือ
เอามาครบเลยเดี๋ยวห้าม
อืม
แล้วก็ซื้ออันนี้ก็ครัวพอ
Cái đồ lấy không nó cũng muốn đâu cái thế nó đã cái lò chứ nó lò té lúc hắn gì hết chứ cũng mà lấy con thấy cho đỡ thổi lò cá nó tua nè. Đây là khi lò tôi thở lò thở chứ tôi thở hay lo giờ kế rồi theo khi lò thở loไปให้ปอปอพ่อไปchứ.
เขียวเขียวนั่นต่อ 咋的？上面这呢？娘的爹家的老头个去咋的呢？哦，大老老来人到哦，那那。我怎么摆嘛？那那去到么？โอ้ไอคอนได้เป็นหัวหน้า มีมีผู้คัดลกให้อีก
เมื่อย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 
เหรอ
บักเบื่อมันขาดลงมามันมัน
เบื่อมันเมารถ
ได้เมียละ เอาเมียมาห้องเลย
รักขังเออ
ไฟ
ดูอ่ะ
หุ่งเลย
Đó là mà thu phong như đó sẽ đó là chẳng cả tôi cho ít thùng lòng tôi tón đó lo thế.
แม่จะดูเด้อ
Tôi đỡ cha tôi đỡ lâu lâu à tôi đỡ nữa lo lo mà có chuyện hay đỡ tôi đỡ cho tụi ai đỡ tôi đỡ chỉ cho tụi ai hiếu dạ ấy thì là hiếu nữa.
แม่ก็มาผันหัว
Ờ
แม่ ก็มาผันหัว
ờ ít là có phải tôi ủa tôi chỉ mua nhà có chỗ nhà bờ ta này đó là mua được coi. Wow, không gì li à đâu này đó là một này nè để thay linh nữa mà à mấy ba xin bên hai
เอามาเล่นมา
Ừ.
เขาจี้เนี่ย
เขา
เดี๋ยวเดี๋ยวปลาปลาขนมกันเด้อ
เดี๋ยวเขากินเด้อ
เฮ้ยหมอ
ไพลินผู้เดียวกินบะหมึกขออันนึง
ไปปลาปลาขนม
ปลาขนาดหรือว่าเออข้าวข้าวสาง
แม่หนูอยู่ที่
ปลาอยู่นี่อ่ะได้หลายยังบ่สุปนี้ได้หลายยังบ่โอ้เป็นหยังบ่เห็นน่ะฮะยังบ่ได้ครัวดิจ้องมาโอ้มีแต่ยังบ่ได้เอาเก็บปลาออก
เอาฝัน
โอ้ไป
จับมงนักวะนี่นะใส่จับมงจึงได้หลายวันอยู่
โอ้ยใช่ผู้เดียวนึง
เดียววะน่ะใส่ก็นะน่ะตากู
สายยังกู เจเจนั้นถอยก็หนาชอบจะย่อเลยอ่ะ ก็ก็มันได้ได้ตาก็หนาชอนจัง ก็หนาชอนจังก็ต้องไปสั่งตัว โอ้จะส่งที อ่า แล้วไม่ป้าม้วนเดินเด้อ
เดี๋ยว
ว่าหนูบอกแกฟันจะจ่อเท่า
โทษของแสงแดด
ไปขอต่อผู้อื่นนะวันนี้นะ
แนวของแสงแดดไป
บอกของเซนเซนได้ไหม
มาแสงแดดพี่เอามาพาเข้าคนละก่อนดู เดี๋ยวเดี๋ยวไปค่ะ
แล้วใส่นมใส่เลย
บอกไปมันแข็งแล้วมันปาดเพราะไรมัน
บอกไม่เยอะได้ล่าง
เออเออ
รถสปอร์ตเนาะเฮ้ย ลงเนาะแน่
เฮ็ดนี้เขาจำเอามันมันเปื้อนอันเฮ็ดนี้
เนี่ยจินเตอร์เนี่ยต่อเอ้ เฮ้ย เนาะแน่ แล้วต่อจังเนาะที่ไอ้เจ้าคนเราตัวต้นเจ
อย่างใส่ใส่นี้แล้วใส่นี้ยังล้างเอา นี่ มั่ง
อ๋อเขาจำ
ก็เนี่ยตัวมาก็เนี่ยตัวมา
นอ นอเลยนอเลยฮะ
แม่
ฮะ
ไปไป
เออดันเจนั้นถอยเออนั่นน่ะ เจสอบไปนั้นถอยตัวตื้อมวย
เออไปไม่ไปนำไอ้เบื่อไป
ตื้อมวยเนื้อไผ่กัวตา
เอาปูนะ เอานี่เราไปนำไอ้เบื่อก่อนไปดู เบื่อน้องทาน้องเด้อ
ก็เลยใช่
ปลาเคาะ
เบื่อทานปูนาเดี๋ยวไปส่งปูนาเด้อ
ปลาเคาะใหญ่
เออปูนา
ปลาเคาะใหญ่ยังยังเป็นอยู่บ่
เปลี่ยนเลย
เอาตัวนี้เด้ยังไม่ได้เอาขี้อ้อ
ตัวนั้น
โอ้มีหลายแนว
ป่าก็ได้คันส้มๆกันเลย
ปลาเห็ดปลาซุ้มนะตัวนี้น่ะ
เออ
เจ้าสิเห็ดเจ้าค้ำไปแล้ว
ล้างแล้วเนี่ยแช่น้ำก้อนไว้
อืม
มันบ่มันน้อยโพดแล้วจะเฮ็ดตื้มอีก
พี่เอ้ยปลาเขาใหญ่มาหอดแล้ว ปลาเขาใหญ่มาหอดแล้ว
สิขัวจะตื้มอีกมันน้อยโพด
อันนี้ยังไม่ได้ไตโก้
อืม
ไตเบิ้ลนะ
อู้เฮ็ดสนิมเฮาก็เอาน้ำซะมันก็ขี้เป็ดเลยเนาะ
ขี้ใช้ขี้บ่มีเนาะ
เออว่ะเออ
เอาขี้เหลือตัวนี้
อู้เฮ็ดชมโพด
แต่ว่ามันน้อยโพดแล้วจังสิขัวจะตื้ม ขัวจะตื้มแล้วจังสิคั้นบัดเดียว
โอ้โห
เบื่อ
ปลาเขาหล่อ
มาทาง
เนี่ยเจ้าลกเม็ดนี่นะก่อน
เออเออค่อยสิลง
ป่าที่ป่านี่ก็ได้ค่อยสิขัวเนี่ยอีก
เออบ่ค่อยข้อนี้นึงเอาตู้ป้างปิงไป
เอาเลย
ข้อเราพ่อไปปิงคือหรอ
ไปจี้ปัตเตอร์ของใครตรงนี้น่ะใครซื้อมา
ค่อยจี้ไปต่อนั่นน่ะ
เจ้าเอาเอาเพิ่งเถอะนะเดี๋ยวจื้อมีอยู่นะ
เอาจอกเอาไปแล้วขี้ อันนี้เอาผู้สวยนี่เนี่ย
นี่น่ะ
เอาแล้วก็มา
ก็บ่แข็ง ก็ระวังปิง
กินได้ ใช่ป่ะ
อ่าเจ๊กู มอจนเจนชัวตันทอดเนาะ
เขาต้มส้มเลยตัวนี้นะ
โอ
โอ้จะชัวจะเจ๊เจ๊ชาตอนนั้นน่ะ
้ ยหมอมันสู้ มันอยากลาบบ่หรือว่าลาบนอนตื่น
นอนบ่เคย
แห้งแห้งแห้งเช้าปลาปอนเขาเฮ็ดกินเฮากิน
ตัวหอน
อืม
กล้ากินอยู่บ่ บ่กล้ากินแล้วบ่
โอ้ โอ้คือตัวนี้ใหญ่แท้
อืม
มีกระหม่ออีกนะ
เลยใช่ด้วย
โอ้บ่ฮู้แล้วมื้อนี้น่ะกินก่อน
เออ เราแล้วใช่ด้วย
มีเป็นอะไรกันกินกันเลยนะ
พี่มาหาแม่คนนั่งกัน มีเอา มาไม่ เราไป เราไปใช่แค่ด้วย
เราตายอ่ะ
ก็จะลอยเออ
เนี่ย
โอ้จีตับ กูจะว่า ตอนแรกตอนนี้ก็นอนลกเพื่อตรงนั้นน่ะ
ตัวน้องเราใช้ตัวไม่เยอะอีหยา
ฮะ
ตัวน้องเราใช้ตัวไม่เยอะอีหยา
นออู้ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนั้นนะ
เนี่ย
ใหญ่กว่าตัวนั้นตัวนั้นมันสมโตเนาะ
แต่ว่า
เฮ้ยพี่
โอ้ตัวนี้สี่โล
เขาจะเหรอ ฮะ
ไอ้เตี้ยเยอะ
เอาตัวเจ้านี่น่ะ
เราตายอ่ะ
ก็จะโจ้แล้ว
บลง
โจ้ว่า
ยอเป้ต่อ
บึ้งบึ้งบึ้ง
อินเตอร์สไลด์
ตัวนี้สี่โลปลาย
ได้แล้ว
เอาไว้มัน
อันนี้เด้
เอออันนี้ได้เอาพี่
ก็ปอตุนเด้อ
โอ้ไอ้เหี้ยตาเต็กเนี่ย
เออไปอย่างเจอ่ะ
ให้หูส่งเอาไปเลย
ไทหูไทหูให้เราหรือว่าไทหูนะ
เออให้พูดบอก
ก็จะนั่นเนี่ยชื่อ
ไทให้
ให้หูเราส่งเอาไปแล้วก็
โอเคโอเคโอเค
อืม
ป้า
เออเออ
อืม
สะโพกสะโพก
ได้ละ
อาชิมน่ะ
อีเกล
เดี๋ยว
อ้าวเอาไว้ทางไปลูกเลย
นอตู้หลปอแล้วแล้วซื้อดอเทียปังเราคันเนาะ
เอา
นี่เราไม่อย่างเจก็กี้ยากี้เขาต้มส้มแท้
เอาเสียบหลบเผากันเลย
เนาะ ป่าน่ะเนาะ ปลาเขาเนี่ยแม่ปลาคนต้มส้มละ ปลาปลาจ้าตัวนี้ จืน
เจ๊ โอเค
เราของเฮาเป็น
เห็ดเหล้าอะเห็ดเหล้าอะเห็ดก้อย
เฮ็ดลาบ
ลาบ
ไปเฮ็ดลาบเม้นนี่น่ะ
น้ำมิ้นโอ้เออ
เมียตูนเจ็บปะตันเจ็บ
โอเคโอเค ตัวหอนตี้
เออตัวฮ้อน
เจ้าอื่นน่ะนะค่อยคือว่าค่อยอื่นภาษาเราบ่ทื่อน่ะ
ไม่ได้อยากกินเม้นเคยเสียฮ้อนบ่คะ
เอ อเจ้าขิกว่ามิ้นไหลแล้วเจ้าอื่นตัวหอนว่าตัวเม่นตลอดมื้อนั้นว่า
เออตัวหอนว่าตัวเม่นเนาะ
อืมแล้วมื้อนั้นว่าเจ้าว่าเอาตัวเม่นมากินของเว้ยเอ้ามื้อนั้นเขาบ่ได้เอาตัวเม่นมากินได้มีแต่ตัวหอนเนี่ยเออ ตัวหอน <laughs> เขาบ่เคยกินไส้ไผ่เลยเจ้าไส้ไผ่เลยนั่นก็แซ่บเนาะ
โอ้แซ่บเลยน่ะสุเจ้าต้มนั่นโอ้ยบ่ค่ะ
เออแล้วอัน คือ คืออันนั้นน่ะ
เออใช่ ใช่อีกเตื้อ
เขาบ่ได้กินอัน
เออได้แล้ววะได้ละเออเอาละ
กะหล่ำปีไส้ชิ้นงัวเจ้าใส่ให้เขากินแซ่บอีหลีแซ่บ
แซ่บ
โอ้เดี๋ยว
เขากินบนหญ้านะเป็นนั้นเขาเป็นคน กินบนหญ้าเด้ เบิ่งเอาจั่วมาแล้ว
ครัวปลา
ฮัลโหลเดี๋ยวจั่วตัวฮัลโหลเนาะ Cuab tuaj thiab tuaj los dab laug Cuab.
เสีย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 กว่า
Ua cas koj mus ntev luaj?
ไปไปสต้องไปตามหมดตัว
Mus ntawd thiab.
กูจะจีจีเสียฮะกว่า
Ồ, tụi tôi nào thì chỉ có người tụi tôi nào cái tao, tụi tôi nào thì chỉ ra nó cho ya.
จีสาจีสาเอาหนึ่งเนี้ยเลยอ่ะ
Bây giờ chị sáng thằng nhau. Sao anh nhau hả?
Có sửa đi cụ ha.
Koj tseem yam.
Đã cho cho anh tụi nó nó mua xoay lo liền.
ลูลูลีน่ลูลีน่สวยลูลี น่
Nó lên nó ưa nó nó liền thôi à.
เจ้าขอเตีย ไปจอยลูลีน่เลยเลยตัวชิเลยชิเลียจุ๊กจงอ่ะ
Các phải rồi
À, sao chạy tu rồi tu mà.
ถ้าชิลิจิมมอเลยตอนนี้ตัวเกี้ยว
Ô, có giờ chỉ mó.
โอ้ก็กว่าก็ ก็ก็สบายดีนะกูอ่ะ
Sợ sai.
สบายดีป่ะสบายดีตรงไหน ป่ะ
Tôi tê à, tôi chỉ chạy khó cơ ê.
กูน่าน้องไก่ผมจะจอดติดน้องดีหัน
เอ๊ะ หมอคนหมอจะไม่แค่ไหนก็เขาต้องทงละ
Cái sai ủ là tôi chứ mà trâu cho không á.
ที่ตัวต่อกูเลยเนี่ย
Tôi chỉ hui.
นี่ถือว่าเด็กกูสบายดีครับ
Tôi chỉ hui thì à, tụi nó là tôi là tôi tao cũng là nó.
เอาเอาไก่เออ
Là tôi chỉ có chỉ bỏ tôi tỏ hết chứ.
Ô, alo, koj lub ko twb qhov cij pas tej koj rau me nyuj na.
Ê, bố mi tao tao à.
Wow.
Cũng mới
Bulan.
khai nó phải nó phải không?
Không bán nó, nó không chỉ chỉ tao trong.
Qhov cij pas tej ntawd xais noov.
À thế,
น่า
có những nó phải cho ai lỡ lưng ra lưng ra lưng ra.
Koj xis qab zib xyaw yom.
เด้อที่เราคนละได้
Hả?
จ้าจะนอนก็จี
Nó cái gì à?
จ้าก็จีเช้าจะนอนไม่ติดตัวเนี่ยจ้า
Xyaw. Ô, bi หอมป้อนหอมบัวออกมาแล้วนะ
Ô,
บทันเขาซื้อได้แล้ว
Ờ,
ตัวเก้า
nó chỉ nó vậy
ไปผ่านเราแม่เออ
ô, là cái họ tôi đấy siêu.
Mẹ cháu giáo sư trong nó đấy quá.
Ừ.
Yêu nhà mà yo, tôi thấy mà yêu nhà
Yo của cái gì của quả hả vậy?
đi đây mấy giáo sư tôi đâu.
Mất của trâu, mất của trâu nó
Dạ, của cái gì của quả hả vậy?
Hai đứa tôi nó bỏ.
Cái gì chỉ mua được vậy.
Bỏ mà.
เราไปบนนี้เจอมัน
Ủa có gì bỏ cái hả? Cái đó ba em. Sao?
Giá cả là mình bán bây giá cả.
โอ้ซับเฮีย
của trâu phải nên nó ha.
Đó ba cái gì hả?
Cái trả lời.
Mẹ cháu ba món lá nó chơi cho cô chó chứ.
Ừ.
ให้ผู้สาวนะ
Dạ.
Ừ.
Thôi cho nó nó là chơi lấy hộp xua là.
เข้ามา
Ừ.
Còn nó là cho cái cô cho nó cái là vì nó là bố chúng nó cũng muốn sáng được chơi không số ra của nhà mua.
ไปไป
Bé nhà mua mới cho nó có thâu là tủ tao nó ra thôi xí hở ra rồi.
นอกบัวมั่วหนุ่ม
Sao xí hở rồi, nó có bố kia.
ยาในลงดอกก็เต่าก็ตกเกเนี่ย
Ờ, đã chúa sợ tôi sợ bở cho sợ mua trời ơi, đã chỉ lúc họ bở kia.
ดัดจอน่ะว่าได้เรื่องน่ะดัดจอน่ะเรื่องอะไร
Đã chỉ lấy lời chỉ gì. Ờ, ờ,
เอา โทรศัพท์ให้ผู้
có lô chỗ có ha.
สาวแล้วว่าเรื่องบ่มาโทรศัพท์ เฮียบ่มา
Cũng lo chỗ nhà xe đi chỗ này nó ha,
ไปนอนน้ำเข่าแล้วให้ผู้สาว
nó mua ra.
นอนน้ำผู้สาวให้ผู้สาวแล้วว่า
Họ chỉ cho cái
คันว่าได้นอนนำผู้สาวเนี่ยก็ดีมันแห้งดี
ít cho cái cho hộp đồ ít cho lử nó ít cho mấy xe rồi ít cho lan chứ แต่ฉันว่าลามันจะเลยเป๊ะวะหนูว่าลามันมาตัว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 หัวชุกขี้ฮะว่าลาเหลียวนี่แหละให้นะนี่หมอเป็นตัวเตะ
โทรศัพท์ เฮียก็บ่ได้ผู้สาวอีก มันคือความลาวแต่นะพ่อแม่มันคือว่าเว้าแต่ความมงเธอมัน
อืม <laughs>
Mà là hát màu có không hiểu.
อืมบ่ได้เว้า บ่ได้เว้าคนเรามาให้เรา
มันคือหูความลาวใช่ปะเนี่ย มันน้อยๆนี่น่ะ
บ่ฮู้ สมองเราไวบ่
เนี่ยจอดไปเนี่ยมาจอดแล้วกูเนี่ยจอดเฉยๆไปกินได้เหรอ
อาจารย์
ให้จอดนั่นน่ะกูเนี่ยตุ๊ตาเหรอ เดี๋ยวจอดเตยเขาจอดนอจอดเฉยๆ
ก็ต้องก็ก็จะเอาข้าง
ไปอ้วนไปจี
ก็ไปไหนจ้ะ
อยู่ไหนเรามาเลยถ้าสักตอนเชียร์เยอะที่ไหนนะ
ปลาเมเซลดอตัว ดอจะ ลง
ยังว่าหัวปะกูเมื่อคืนนอน ปะวิดนุ่งโซ่ขาสั้นแล้วนอนคว้างกองไฟไฟดับได้เลยไกลจีแจง นั่งแล้วกดปัดตุลิ้น
อืม
ลุกไปนุ่งโซ่ขายาวหมดเลย
เออ
โอ้ยมันจะบ่ค่อยหยิบมัน มันอยากเน่าแล้ว
จะ
เออมันเหม็นแล้วเนาะ
จะโกงเห็นนุ่งโซ่ขาสั้นจะโกงกันเลย
อืม จูผู้หญิงก็มา
นี่ผู้หญิง
บ่ได้มา
มาก็ได้ผู้หญิงก็นอนป้านอนดงมันเข้ามันคือ
บ่คันเฮากับแม็กกี้ไปเขาก็มา
เนาะ
เฮากับอันปีไปเขาก็มาเนาะปีเนาะจูจูของบ่ไปเขาก็เลยบ่มา
มีผู้มา
นี่เจ้ไผ่กับไผ่ ผัวไผ่กับไอ้
จะโกง
ไอ้กงสองคนนะ
อืม
เออ
โกงอันผู้เฮ็ดเฮือนนี่นะ
บ่แม่น
โกงพวกอีหน่อย
กงน้อย
อืม
กงผัว น้อย
จะโกง
อู้ มันบ่ได้อะ
จี
โอ้ย
เฮ็ดได้ได้หูคน
ย่ามัน
รถไฟอะเนาะ
ของบ่ฮู้ ของบ่เห็น
แม่เปื่อยหมด
ได้เท่าใดเขาก็กินเท่านั้น
ลุกเธอน้อย
มันน้อยน้อยสั้นใดก็บ่ได้
然后今天不就闹？
ยังหมาไอ้เราเขาก็จะก็ให้
เด้ ค่อยจี้อยู่จาน
ประเทศเนี่ย
ซื้อหมดแล้ว กี่ซื้อมาตะกอนสามสี่กอน ของผมมีของไปกินรถ
กินเลย
เฮ็ดป้าไอ้เล่าเฮ็ดป้าไอ้นี่สิ
ไอ้เราเฮ็ดไว้นั่นแหละกินเลย
สั่นเลยมีของไป
就ไปช่วยเลย
เออเอาเลยไปเลย
ไปเลย ไปเลยไปเลย ไปรีบเลยแต่
ไปอยู่เฮือน ง่วงหาพ่ออยู่เฮือน บ่มา
เอาเราอ่ะ
เนี่ยก่อนนะอยู่ก็เราที่อยู่ตัวที่ไหนเนี่ย
ตัวแม่เนาะ ฮ้อน ใหญ่สุดว่าจังก่อน ซ้ำนี่นะ
สี่โลไปถือว่าสมควรนะ
ต้นปตาชีเราเมื่อก้อยมา
จั่วจั่วมึงอีไปยัง
ไปส่งเครื่อง
เออให้ส่งเครื่องเลยเออถ้าไปส่งเครื่องเราไป
ไปส่งเครื่อง
เราบอกบางนั้นเจอบางนั้นเอานี่มึงยืดอยู่หันพริกมะเขือมะเขือฮะเออพริกอันมะเขือเออมะเขือกับอันดอกหอม
บ่มีพริก
อันที่ได้ก็เอาเนี่ยนี่เล็กอันนั้นน่ะพี่เจ้าเล็กปีงพี่เจ้าเหรอ
ไปเข้าตั้งนั่ง
อืม
พุ่นน่ะประกูตั้งไว้อยู่พุ่นประตูฝั่งนั้นเล็กเล็กขีมเมื่อกี้ไปเจ้า
ค่อยบ่เห็น
อ่าฮะบักอันนี้ไม่ขีมนะ
ตอนเด็กน่าจะต้องก่อปากคอเน่าไม่เชื่อเดียว
รถเที่ยว
ล่อ
บอกแค่ตัวน่ะแต่ตัวรอแต่ละ
โอ้ละล่อยังไม่รู้ตัวหายเตี้ยเลยอยู่
อืม
เดี๋ยวน่ะจะก็ดาวมั้ง
ปากคอ
ไอ้ก็ดาวย่องจ้าเฮ้ย
ก็ดอกก็ดอกก็ตัวก็
ว่าก็ดาวเฮ้ยนี่มันยังตัวน่ะ
ก็บอกรู้เต้าห้องลึกๆล่อๆปากคอเต้าห้องเน่
lúc nào ta thì tê nó
ๆต้นสองกับร้านเลยตัวก็ดอกก็ดูดูเสียๆมาแต่บอกเขาเด้อ
Ờ có đồ nó ủa lầm
ก็แม่ก็ตั้งก็นอกก็โดดตัวก็บ่
Nè thở về nó thấy rất là nét vừa đa rồi.
เอาตัวก่อนเนี่ยโอเคแน่
เนี่ยสีอ่ะเชื่อเนี่ยสีเจ้าของก็หลงเถอะ
Ừ, chị tao tôi sao? Wow, cho nên anh chị tao tao muốn nó lo.
แต่ก็จะชิตกไฟอ่ะ
Vô cha lắp tha lo.
ก็ดีชั่ว
Muốn tao cho nên muốn tao cho mò cho nên chị tao lo.
ไม่มอง
Wow, nên muốn cha.
มันมันเจต้องการมองตัวไปถอย
Mình cha nó cha muốn chơi rồi chị nha.
อืมเรื่องกาก็ต้องการจะมองจั่วเถอะ
Tao chưa tiêu, sao muốn tiêu.
มัวยานู้นเขาก็แม่ชิมามูแล้วมูไอ้จื้อแล้วตัวไปตัวเถอะช่องฮะไอ้จื้อฮะเออชักต้อง
Chị tư giờ nó vậy.
โอเค
Thôi giờ nó
ต่อโลnó chị nó xe đã lâu rồi tới là cho thế chị nó cho cho nó đó nó xe nó ba nó qua xe rồi chỉ bao mà cho cho đi cho mình đi xin chỉ cho.